นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับผม ครับ
สวัสดีจ้า
กับคุณแม่นงเนาะ
โอ้ย
มื้อนี้หาแนวอยู่แนวกินแฮะ
เหนื่อย
อืม เพื่อที่ได้แนวอยู่แนวกินของเจ้าของในยากครับครับผม
จ้า มื้อนี้ล่ะล่ะโอ้ยยิงยาวมาแต่ปีใหม่บ่ได้พักผ่อน
อ่า ครับผม อ่ะมื้อนี้
ปวดหัวปวดเก่าอยู่
ครับมาเข้าหมวดสู่การทำมาหากินให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งเนาะคุณแม่เนาะ
เพี่ย จ้า จ้า
เอาอันนี้คือหยังคุณแม่ เฮาต้มให้หยังเนี่ย
อันนี้ต้มเครื่องในรวมแล้วจ้า
มีทุกอย่างมั้ยสอ
จ้ามื้อนี้
โอ้
เพียยายน้องว่าสุอูเพียขมๆพอดีกับ เอฟ ซี
เฮาสิ อูเพียข่าอ่อนว่าซั่นเถาะโอ้โหแซ่บๆเลยแม่นบ่
จ้า เครื่องในรวมอูเพียข่าอ่อนเครื่องในรวมจ้า
โอ้เป็น
แก้เมื่อยจักหน่อยก่อน
แต่เอ่อแต่ว่าไอ้ตัวเครื่องในนี่เฮาต้มไว้เรียบร้อยแม่นบ่คุณแม่
ต้มแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่
จ้า
จนจนเปื่อยจนยุ่ยหมดแล้วเพียงแต่ว่าเฮาสิมาปรุงรสเป็นอูเพียว่าซั่นเถาะคุณแม่โอ้จัดการเลยคุณแม่จัดการเลยอ่ะเครื่องปรุงมันมีหยังไงคุณเอาคุณแม่บอกคนเด้อ
จ้า อันนี้ข่าอ่อนยายน้องไปซื้อร้าน
อืม อืม
นายอ้วนน่ะนะนายนายเจ้านายหอยอ้วนน่ะนะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ หอมแดงตะไคร้พริกสดจ้ะตำใส่เกลือแล้ว
อืม พริก บัดนี้ก็ เออแล้วก็โหระพาเนาะ
โหระพานิดนึงต้นหอมนิดนึงจ้ะ
หอมนิดนึงครับผม หลังจากที่เครื่องเทศมันสุกเรียบร้อยหรือเข้ากันเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เฮาสิตบท้ายด้วยหยังคุณแม่
ข่าตะไคร้พริกมันสุกแล้วเนาะ
อ่า
ตบท้ายด้วย
โอ้ต้นหอมกับโหระพาครับผม
นิดเดียวจ้ะยายนุ่งขอเน้นๆเนื้อ <laughs>
แต่อูเพียบางคนเพิ่นก็ใส่ผักอีเลิศเนาะคุณแม่เนาะอ่า
ซิมก่อน
สูตรไปสูตรมัน
จักหน่อยก่อน อืม
โอเคยัง
น้ำปลานิดเดียว
ขาดน้ำปลา
พอจ้ะ
โอโอเคแล้วบ่
เพราะว่าตำตำเกลือใส่พริกแล้วจ้ะ
โอ้โห
อ้าว
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โห อูเพียข่าอ่อนเครื่องในรวม สุดยอดครับผมสุดยอดฮะไปหาหมองกินบ้านเฮา
ไป
เอาเฮามีกับข้าวอย่างเดียวเด้อคุณแม่
เอามื้อเช้าคือบอกว่าให้เอาเอาตับต่อไปถ่าเนี่ย
โอ
อ้ยากกินจุตับแม่นบอก
จุ จุตับต้อ
จัดไปยายน้องจงไปถ่ายอยู่เด้อบ่จงเอาสิจมให้คือเก่า
จัดไปครับ ครับผม ครับครับ
สวัสดีจ้า
ท่านผู้ชม
<laughs> มานี่ก็หอนย่ำอยู่ย่ำกินคือเก่าจ้ะโอ้ยส่วนสิได้กินนี่นะกินสองเที่ยวสามเที่ยวมื้อนี้ขอแรงกินข้าวสองเที่ยว
กินแล้วตายไปข้างนึง
<laughs> กินเบิ่งกินมันลงไป
ชีวิตของยูยูทูบเบอร์ปวดเบียดอยู่กับอยู่กับกินเนื้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เออ ปวดเบียดก็อยู่กับกินเนื้อครับผม
แมนเอาเดี๋ยวน้องหันแห
กินแล้วกิน กินแล้วกินอีก โอ้ย กินข้าวแล้วนี่เนี่ย
กิน
ถึงเวลาอัดคลิปมานั่นเอ้ากินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี่
<laughs> ลืมเปิดกล่อง <laughs> เอากินรอบสองเนี่ย
เออ
มาโอ้
จูตามครับผม
ย
เอามันมันตายไปขางนี้
<laughs> มาได้ โอ้ยหัวไหลแกเป็น เป็นหวัด มา
โอ้
น้ำมันเบิ่งกันนะ แซ่บๆน้องกันนะจ๊ะเด้อหัวกับน้ำตาแตก <laughs> อืม อืม เหงาไหมมึง
อืมนี่
ครับ พ่อเขาปะ
บอก
อืม
กินมาได้นี่กินข้าว
อืม อืม
อืม อืม
อืม
อืม
อ่ะจุมันก็คักตับอ่ะ
อืม
สมอยากนะ
มา อืม มาเยอะมากินข้าวมา
มา
อืม กำลังเด่นให้หน่อยอยู่
มากูมา
มา
กินข้าว ครับ
อืม
ครับ ม่วนใจ ความผิด ความผิดของใคร อืม อืม พอดีกับ ปานนั้น ปานยังก็เอิ้น
เฮ้ยกินแมงวันถึงเนาะ
จ้องหน่อยไหม
อันบวงบวงบวง
อืม
อืม
อืม อืม
ตั้งใจอื่น ตั้งใจคิดมัน น้ำหนักขึ้น ครับครับผม หาหกโล
ยายน้องขึ้นหาโล
โอ้วะ
อืม
โอ้กินน้ำหอนครับคุณเนาะ เป็นกับแก้ม
ขันห้อนแห้งหลายก็กินยาก
อืม ตับต่อมันนี่ครับเนี่ย
จ้ะ
แขนน้ำตัน
เมื่อเอายายน้องเอาตับมาสองพวง
อืม
ก็เลยได้ตับต่อมาสองอัน นายหอยเห็นพลวาเพิ่นอยากใช่แล้วเนาะเม็ดเนาะ อืม
มื้อนี้สิมาเปิดเผยชีวิตของยูทูบเบอร์สายกินนะ อืม
<laughs>
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย อันเบิดมื้อบ่เฮ็ดหยังหาแต่เรื่องกิน อืม
หานาทีก่อนก็กินไปแล้ว
<coughs>
<coughs> ก็ได้มานั่งกินอีก <laughs>
ไฟบังคับ
จังได๋ล่ะเนาะมันได้ได้กำหนดอัน
อ๋อ บ่แม่นเนี่ย
อันพาพี่พาน้องกินแล้วเนาะ
ทาง เอฟ ซี เพิ่นว่าได้คัน คันบ่อันนี่คันบ่ลงให้เพิ่นเบิ่ง
แม่นแต่ยายนงเว้นมื้อก็ยังเพิ่นว่าลงทุกมื้อโลดโอ้ยยายนงอันก็
พวกเจ้าพากันไปไส
งานหลายก็พอดี เฮ็ดมื้อเว้นมื้อเนาะก็สิได้พอขึ้นฮอดกัน
อืม
อืม
อืม อืม
ฟังหันพักเบรก มันเมื่อยหลาย สดน้ำน้ำพอพอสิได้มีน้ำลาย เดี๋ยวลองข้อจังหน่อย
<laughs> มันเกิดแล้วไหม
<laughs>
เออ คันเทคต้องเทปทางคำบ่ผ่านเนี่ย <laughs> ตึงตายเนี่ย โอ้ย
ว่างั้นยายน้องกินไปก่อนแล้ว <laughs> ลืมเปิดกล้อง
กิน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 อิ่ม
<laughs> อันนี้รอบสอง
กินจนอิ่มแล้วค่อยมาลืมเปิดกล่อง
<laughs> มันสิคำมันฝ่าหลาย เห็นไหม คือพอดีค่ะ
บ่วง
อืม
เอาเอิ้นบ่วง
พี่น้องสิแปลกใจเด้อเป็นอย่างสองตายายคือพากันหัวขวนกัน
เว้าตามตรงครับผม กินข้าวสองรอบรอบแรกเริ่มเปิดกล้องครับผมกินฟรีครับ พอกินนี้ไปเบิ่งกล้องมันนั้นเปิดอิ่มแล้ว ก็เลยต้องมากินเบิ่งให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเบิ่งอีก
มันอีลุกคุกไข่เนาะ อยู่ร้านเฮาก็อีลุกคุกไข่ตั้งเสิร์ฟตั้งเฮ็ดสองตายาย
อืม
บัดนี้เก็บร้านก็ฟ้าวนำเวลา มาฮอดบ้านแล้วก็ฟ้าวลงคลิป ลงคลิปแล้วลืมเปิดกล้อง <laughs>
จุกก็มึง
มื้อนี้ยายน้อง คลิปนี้ยายน้องกินสองเที่ยวแล้ว แต่พอดี มันแซ่บ มันก็เลยกินได้ คันแม่นแนวอื่นยายน้องกินบ่ได้เด้ นี่มันเป็นจุดตับ มันงามหลาย
ร่องเป็นข้าวขาหมูเต็มตัวตายเลย อืม ก็เว้าก็เว้านัวหัวม่วนตามความเป็นจริงครับผมบ่ได้ตั๋วกันหรอกผม นี่คือ วิถีชีวิตของยูทูบเบอร์บางทีก็ ฟ้าวกุลักกุเลครับผมเฮ็ดงานกันเนี่ย
เพราะ
ซึ่ง
บางทีเราต้องทำใจเราสองคน
ของฮบ เพราะว่าสายเฮามันก็
อืม
เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้ซื่อๆบางทีก็ ให้ทางบ้านเฮ็ดได้นำ
จ้า
อืมเฮาก็เลยต้อง สอนเทคนิคนิดๆหน่อยๆอิหยังก็คันไผบ่เข้าใจก็เสริมเอาเนาะ
จ้า มีน้องคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อยายน้อง
อืม
อันที่เฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้ให้เบิ่ง
ครับ
จนว่าไปเปิดร้านเฮ็ดลาบได้ว่าซั่นว่า ขายอยู่ต่างจังหวัดอยู่บ้านเฮาว่าซั่นโอ้ก็ ดีใจนำเด้อจ้าก็อันใดบ่เข้าใจก็
อืม
ให้ โทรมาหากันก็ได้เนาะหายายน้องก็ได้เนาะ
ครับผม
บ่
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะเฮาเนาะ
บ่มีปิดบังเลยเนาะ
<laughs> อิ่มครับครับผมอืม
จ้า
อืม อิ่มครับผม
จ้า
อืม
คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะยายน้องกินสองรอบแล้วจ้า
<laughs>
<laughs> รอบแรกตับต่อไปหมดแล้วอันนึงอันนี้อันนั้นตับต่อรอบสองยายน้องเอามาใหม่
อันนี้ก็ได้ ก็ยังบ่เบิดได้เลยเออ
<laughs> เพราะว่ามันสองรอบแล้วจ้ะ
เออบ่ต้องหรอกครับผม
จ้ะ
ครับเออก็ ขอประทานโทษทางบ้านครับผมเออ
จ้ะ ก็ขอบคุณขอบคุณกันแหละจ้ะเนาะ
อืมถือว่า
ที่เป็นกำลังใจให้
ถือว่าเป็นคลิปตลกตลกอีกคลิปหนึ่ง
จ้ะ
อันอันเบื้องเป็นเบื้องหลัง
จ้ะ
อืม เบื้องเบื้องหลังการถ่ายทำ
จ้ะ
อืมครับผม ครับ ก็อยู่ดีมีแรงกันทุกคนนะครับเด้อในช่วงโควิดจังซี่ก็รักษาสุขภาพดูแลคนรอบข้างครับผม เอ่อเฮ็ดตามมาตรการของรัฐบาลเพิ่นครับผม
จ้ะสำหรับมื้อนี้ยายน้องก็กับนายฮ้อยก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับโอ้น่าท่านผู้ชมเอ้ย
โอ้ทรมานหลายคลิปนี้ยายน้องกินสองเที่ยว
อิ่ม
ฟ้าวหลายเที่ยวแรกลืมเปิดหน้ากล้องโอ้ยยอม แต่โชคดียังเป็นจุดตับอยู่ของมัก